สวัสดีค่ะ โยคะแป๊บหนึ่งวันนี้จะมาชวนฝึกท่าโยคะที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา ก็จะมีผลช่วยทำให้กระชับขาด้วยนะคะ ก็จะมีแรงมากขึ้น แข็งแรงขึ้น แล้วก็กระชับขึ้น เรากดเริ่มจับเวลาแล้วเหลือแค่สี่นาทีครึ่งเท่านั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากยืนกางขากว้างๆเลยค่ะ เท้าชี้ไปให้เป็น เก้าสิบ องศานะคะ เราจะเอาเท้าขวาชี้ไปทางฝั่งหนึ่งเนาะ บางคนมีเสื่อก็ชี้ไปทางด้านแคบของเสื่อ ถ้าไม่มีเสื่อก็ไม่เป็นไรทำได้เหมือนกันค่ะ ส่วนอีกข้างนึงเนี่ยจะชี้ไปทางด้านข้างของเสื่อนะคะ ทำมุม เก้าสิบ องศากัน จัดให้ส้นเท้าอยู่เป็นแนวอยู่สมมติว่ามีเส้นลากยาวๆใช่ไหมคะ ให้เท้าอยู่ฝั่งคนละฝั่งกันของเส้น เหมือนเท้าขวาอยู่ฝั่งขวา เท้าซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายของเส้นแบบนี้ เก้าสิบ องศาแล้วมือจับสะโพกก่อน หายใจเข้านะคะ หายใจออกงอเข่าขวา เราจัดท่าก่อน เรามีแค่ ห้า นาที แต่ยังไงเราก็ต้องจัดท่าให้ถูกค่ะ ขยับเท้าซ้ายไปปรับให้ข้อเท้ากับเข่าอยู่ในแนวเดียวกันเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็ย่อลงไปต่ำๆ ถ้าต่ำเท่านี้ไม่ได้ไม่เป็นไร ปรับให้แคบได้ค่ะ แล้วก็งอเข่าไม่ต้องเยอะ แต่ข้อเท้ากับเข่ายังอยู่ในแนวเดียวกัน อันนี้จะหายใจออกนะคะ หายใจเข้าเราจะยืดขาขวา หายใจออกงอเข่าขวา หายใจเข้ายืดขาขวา หายใจออกงอเข่าขวา เวลาขยับเนี่ยพยายามอย่ายืดตรงจนมันแบบเหมือนสุดเลยนะคะ แล้วก็ไม่งอแบบทิ้งน้ำหนักไป เราจะค่อยๆทำ เราก็ไม่ต้องสุดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้แบบประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราแอบงอเขาไว้นิดนึง เราจะได้ใช้แรงอยู่ เพราะเราจะเตรียมเปลี่ยนท่าใช่ไหมคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกงอเข่า ขยับกว้างขึ้นก็ได้นะ หายใจเข้ายืดขาตรง หายใจออกงอเข่า หายใจเข้ายืดขาตรง หายใจออกงอเข่า ขออีกสองครั้งค่ะ เข้า ออก อีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเข่างอไว้นะ ยกหน้าอกขึ้นค่ะ แมวท้องน้อยๆ ไหน กางแขนสองข้างไปทางด้านข้างได้ไหมคะ ฝ่ามือคว่ำลงแขนขนานพื้น ท่านี้ชื่อท่านักรบที่สองค่ะ ดีมากเลยในการช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา ทั้งขาขวาแล้วก็ขาซ้ายในคนละตำแหน่ง เราหายใจเข้านะคะ เราจะเอียงไปทางด้านข้างค่ะ หายใจออกเอียงขวา งอข้อศอกข้างขวาสิคะ วางข้อศอกลงที่ต้นขา มือซ้ายจับสะโพกไว้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยๆดันข้อศอกขวาลงบิดหัวไหล่ซ้ายขึ้นมองข้างบนเลย บางคนอาจจะลองยืดแขนตรงขึ้นไปก็ได้จะได้ยืดลำตัวมากขึ้น หรือจะเอื้อมมือเฉียงเลยก็ได้นะคะ ทำแขนแบบไหนก็ได้ แต่ขอให้หลังเนี่ยยืดตรง ขอให้หัวไหล่ซ้ายบิดขึ้น อีกลมหายใจหนึ่ง โอเค จากนั้นเรายกตัวขึ้นมายืดขาตรงมือจับสะโพก เราจัดตำแหน่งเท้าดีแล้วนะคะ ความกว้างของเท้าดีแล้ว เราเปลี่ยนแค่การหมุนปลายนิ้วเท้าเข้ามา ปลายนิ้วเท้าซ้ายออกไป งอเข่าซ้าย เห็นไหมไม่เสียเวลาจัดเลย หายใจเข้ายืดขาซ้ายตรง หายใจออกงอเข่าสะโพกหันข้างนะคะ หายใจเข้ายืดขาซ้ายตรง หายใจออกงอเข่าอีกสี่ครั้งค่ะ เข้า ออกอีกสามครั้งค่ะ เข้า ออก ครั้งสุดท้ายหายใจเข้า หายใจออกแล้วค้างไว้ อาจจะกางแขนด้วยนะ ดันเท้าลงทั้งฝั่งนิ้วโป้งทั้งฝั่งนิ้วก้อยค่ะ กล้ามเนื้อด้านในและด้านนอกต้นขาก็จะได้ทำงานพร้อมๆกัน อีกสองลมหายใจ สุดท้าย พร้อมเอียงตัวไปไหม เอียงตัวไปทางซ้ายค่ะ วางข้อศอกซ้ายลงมือขวาจับสะโพกก็ได้ เอื้อมชูได้หมดเลยค้างไว้ตรงนี้ค่ะ สาม เปิดหน้าอกขึ้นนะ สอง เข่าซ้ายงอหย่อนก้นลงไป สุดท้ายค่ะ ขวาตรงค่ะ โอเค จากนั้นยกตัวขึ้นมายืดขาตรงหายใจเข้ามือจับสะโพก หายใจออกบิดปลายนิ้วเท้าซ้ายเข้ามางอเข่าแล้วก็ก้าวเท้ามาชิดติดกันหมดเวลา ห้า นาทีพอดีค่ะ อันนี้ก็เป็น โยคะแบบ สั้นๆนะคะ ที่หวังว่าก็จะช่วยทำให้ความแข็งแรงเกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆ อย่างน้อยที่สุดกล้ามเนื้อเราก็ได้เรียนรู้ท่าเหล่านี้ เราก็ได้ฝึกการจัดระเบียบร่างกาย ฝึกการหายใจสัก ห้า นาทีก็ยังดี นอกจากความแข็งแรงแล้ว ความยืดหยุ่นก็สำคัญเช่นกัน ถ้าใครมีเวลาฝึกคลิปอื่นต่อเพื่อจะเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อขาต่อได้เลยนะคะ ใครฝึกคลิปนี้แล้วคอมเมนต์เล่าให้ฟังข้างล่างหน่อย หรือว่าใครอยากเข้ามาฝึกด้วยกันเพิ่มเติมเป็นคลิปที่ยาวขึ้น หลากหลายมากขึ้นก็เข้ามาฝึกด้วยกันในแก๊งจักจั่นได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปก่อนนะ แล้ววันหลังจะชวนมาฝึกโยคะแป๊บหนึ่งด้วยกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ